เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเรียกเลย
เรียกกันพี่ยาเรียก
เรียกแล้ว อันเนี้ยปลูกเองใช่ไหม
ครับครับ
เป็นชาวสวนปลูกเองอยู่ที่ไหน
ลพบุรีครับ
เอาแล้วจะมาขายที่นี่ได้เหรอ
ได้ดิครับชั่วโมงเดียวก็ถึง
อันนี้ขายกำอะไร
15 บาท
15 บาทถูก เป็นชาวสวนเองนะ ไม่ได้ไปรับมานะ
ครับ
ให้ขาย เราจะช่วยชาวสวนที่ปลูกเอง ให้ขายได้เลย แล้ววันนี้มาทำไมเนี่ย
เอามาฝาก
มาฝากแล้วจะกินหมดไหมเนี่ยพี่เอก
หมดที่คนเป็นร้อยเนี่ย
นะ
คนเยอะแยะ
แจกคนละกำไหม
นั่นแหละมาแจกเลย
คือเนี่ย15 บาทเขาปลูกเองพี่เอก
ที่นำมาจากลพบุรีเลยนะครับ
นอกจากว่าปลูกอันนี้แล้วทำอาชีพอะไร
ก็
มีทั้งปีไหม
กระท้อนกระท้อนอันนี้มีทั้งปีลพบุรี
ถ้าคนไหน
แต่จะมีมากมีน้อยแล้งหนาว
แต่ว่าพี่ยาอยากช่วยเหลือสนับสนุนชาวสวนที่ปลูก
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ชะอม
อย่างนี้น่าทอดไข่เจียวเหลือเกิน
ก็ไปทอดเลย
ไปทอดเลยนะ แล้วก็วันนี้เขามาแจกพี่เอกแจกใช่ไหมแจกใช่ไหม
แจกแจก
แจกพี่เอกด้วยพี่เอกพี่เอกมีน้ำพริกเราแล้ววันนี้
เดี๋ยวผมไปทอดชะอมไข่เจียว
ไปทอดชะอมไข่เจียวไปเลยนะเอาไปแจก มากันกี่คนพี่เอก
ผมมาสัก4 คนครับ
สี่คนเอาไป4 กรัม สี่คนก็4 กรัมนะไป
ขอบคุณครับ
ไปแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับชาวสวนขอบคุณครับคุณลุงขอบคุณลุง
ไปแจกใครจะเอาอีกใครจะเอาอีก
แจกก็ไปเลย
แจก อันนี้ถ้าคือว่ามีโอกาส ถ้าเป็นผักปลูกเองมาขายพี่ยาไม่อยากรับ ไม่อยากให้คนแบบว่าพี่ยาอยากช่วยชาวสวนไงปลูกเองขายเอง
ร้านเดียวกันเนี่ยลพบุรี
จะสวยไงแล้วมันจะไม่แพงไง15 บาทก็ไม่แพงหรอกถูกมาก ไปแจก
20
ไอ้นัทเอาไปนะ
เอาไปเลยครับแจก
มาเร็วแจก เขามาจากลพบุรี เนี่ย
ไม่ไกล
จิ้มน้ำพริกอร่อยมากนะ
100 โล ตัวเมือง
น้ำพริกอันเนี้ยโคตรอร่อย
ที่ลิงเยอะ
โคตรอร่อยเลยเนี่ยน้ำพริกเนี้ยพี่ยาเป็นคนผัดเองกับมืออันเนี้ย ไปใครจะเอาอีกไหมใครจะเอาอีกไหมแจกมาเร็วแจก
เอายกมือดิ
มีเยอะเนี่ย
แจก
ไข่
แจกพี่ยากินแค่3 กรัมพอ
เยอะเลย
ไม่มีคนแล้ว
ทำกับข้าวกิน
แจกครับแจกฟรี
แจกแจกเร็ว
แม่ค้าแล้วแจกฟรี
คนนี้เขา service ดีก็น่าจะทำเป็นทุกอย่างนะ
ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น
โอ้ยบริการดีมากเลยคนนี้
ไปกันมันรีบมาเลยมันทำไม่เป็น ควรจะให้แจกไม่มา ไปไหนหมดแล้วลูกค้าไปหมดแล้วเอามา ไปแล้วเดี๋ยววันไหนว่างที่จะมาขาย
เสาร์อาทิตย์แต่จะไม่รู้เสาร์อาทิตย์ไหนครับ
มาเสาร์อาทิตย์
เอาไปขายไหน
มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก่อนนะตอนนี้วันธรรมดาไม่ต้องมา
เอาไปกินหรือไปขาย
เพราะว่าเราเก็บไม่ทันแน่ๆแล้วต้องขายดีแน่ๆ
ไปขาย
ย้ายขาย
ขอบคุณครับ
ไป
ผู้ทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอิ่มขนาดมันอ้วนขนาดนี้เหรอ เห็นมันอื่นบางๆไงนะ ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
พอ
พอ
อ้วนแล้วแหละ
นี่พุงออกแล้วเนี่ย
อ้วนแล้วแหละ
โอ้ยเดินรอบเดียวพุงออกเลย หน้าเลยอ่ะ พอโอเค
25 บาทกล่องละ25 บาท กล่องละ25 บาทนะเต้าหู้ทอด
ระวังร้อนนะคะพี่เค
ใช่ใช่ร้อนหมดเลย
ร้อนหมดเลย
ทอดไม่ทันไงลูกค้าทอดไม่ทัน
ร้อนร้อน ดีไหมดีไหม
ดีกินอีก
ดีดี พอพอ
เมื่อกี้ลองเอาไปขายแล้ว
อร่อยมาก
ไม่ใช่50อย่างเดียวนะคะ ในรถมีอีกตอนแรกอ่ะ
ร้อน
โอ้ยอะไรอร่อยเหรอร้อนมากอร่อยเหรอ
ชิมฟรีค่ะชิมฟรี
เอกโยก นี่มาดิมันอร่อย
ไปที่จะรออะไร
ได้เลยนะคะ วันละ300กระปุกนะคะ ไม่พอขายนะคะ น้ำพริกพี่ญาคนรุมขายดีมาก เดือนนี้เอาไปทั้งหมดเกือบ1,000กระปุกแล้วค่ะ
ใส่ผักเยอะๆอร่อย
ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าซื้อห่อเดียว20 บาท
ขอดูซองผัดหมี่หน่อยครับ
อร่อยมีโคราชอร่อยมาก มันเข้มข้นใส่ผักเยอะๆหน่อยมันอร่อยนะ
อยากเปิดบินน้ำพริกมาขาย มีตัวแทนรับจำหน่ายครับอยู่ข้างใต้
มีเยอะมีตัวแทนเยอะ หรือไม่อะไรนะตัวแทนที่ขายถูกที่สุดก็คือซานิคนลุม
ตอนนี้คนลุม
เพจซานิคนลุมนี้ก็ส่งอยู่ที่37 บาท
แล้วก็มีใครนะครับ
ถูกสุดมีเพจลูกพลาสติก
ลูกพลาสติก
โอ้เยอะ
คนลุม
เยอะเยอะเดี๋ยวพี่ยาจะขึ้นหน้าเพจให้ดูนะว่าลูกเพจเราอ่ะที่เอาไปขายมีใครบ้างตัวแทนนะพี่ยาจะโพสต์ให้ดูนะ ง่ายเหรอ นี่หนู ก่อนจะกลับนะไปฝากเพจไว้กับแคชเชียร์
ฮะ
เดี๋ยวพี่ยาจะโพสต์บอกให้เขาโพสต์
กินเหมือนไม่กินข้าวเย็นมา
ไม่ได้กินเลยดิ
เอาเช้า
อร่อย
โอ้โหดู
ต้นเดือนกุมภาพันธ์หนูมา
เดี๋ยวเพื่อนมันตด
ไอ้นี่ก็ตดกินกับตดดิ โอ้ยอร่อยจริงๆ
อร่อยอร่อย
ลูกค้าคนไหนที่อยากมีอาชีพนะมาเอาไปเลยที่บ้านเรานะอร่อยมากไม่ต้องไปซื้อผัดไทยเลยดีกว่า
หัวปีด้วยบอกหัวปีด้วย
ทำกินเองดีกว่า
มีหัวปีด้วยนะ
ใช่อร่อยมาชิมมา
เฮ้ยใครทำโดนชอบร่นอ่ะ
หล่นเหรอ
เนี่ย
นึกว่าพี่
ผมคิดว่าวางไว้ มันหล่นเลย
ไม่ว่าทำไมคว่ำ
ขายอีกกระป๋อง ขายอีก ก็ฉันบอกเลย
ใช่อีกเหรอ
นี่มันเป็นน้ำ
ใช่เราไม่ใช่
บอก อีก ใส่ไปอีก
ร้อนเลย
ขนาด
มาน้ำมันเดือดแล้ว
มันก็ใส่น้ำลงไปอีกหน่อยน่ากลัว
ครับวันนี้เรามา
ขายไฟให้หน่อย
ดูนะครับ ร้านเจาะยักษ์นะครับ เจาะเจ้าดัง เจาะคุณโจ้นะครับ วันละ 2,000 ลูกนะครับ
ตายแล้ว
ขายที่พี่ญาคนรุมนะครับ อุดหนุนกันได้ครับ ลูกละ 25 บาท เจาะโคตรปูนะครับ เออเลย
พอแล้ว
เจาะโคตรปู
สีอมชมพูสวย
ใช่แต่ถ้าใหม่ๆถ้ามันแห้งนะพี่ มันน้ำมันจะไม่ดำเลย
อืม
พี่ยาเอ้ยพี่เอกเต้นโอ้ยพักพักพัก
โอ้โห โอ้ของแท้ว่ะ
ของแท้
ของแท้
มา
ไปว่าของแท้
มา สะเออะแดกมา
พี่
ให้มันรู้ไปวันนี้ให้มันรู้ไป
ไม่อร่อยบอกเลยตรง
ของแท้ของแท้ให้มันรู้ไปวันนี้ให้รู้ไป
โอ้
ๆเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แล้วก็ พอกินเสร็จต้องบอกว่าอะไรอร่อย
อะไรนะเออแดกครับรอดเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้
โหดจริงโหดจริง
โหดจริงโหดจริง
โอ้ยมาเอาเลย
โหดโหดโหด
โอ้ย
เอาเลย
ลองไหม
โอ้ โอ้
อร่อย
อะไรไม่มองหน้า
อร่อยอร่อย
ตาแดง
เอาเลยครับ
ผม